วันนี้เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งภายใต้การจัดงาน A ROOT by Thai Group สังคมสุขภาพบนถนนสีลมที่อยากจะเน้นให้ทุกคนรักสุขภาพดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนและในระยะยาวนะคะสำหรับในเดือนนี้บริษัทไทยกรุ๊ปได้รับการติดต่อจากกองทหารราบที่ 6 ได้แจ้งความจำนงว่าที่นั่นไกลมากเป็นเขตชายแดนที่ไม่มีไฟเลยเราก็ได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายอย่างทั้งเครื่องปั่นไฟแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สายรัดห้ามเลือดนำส่งให้เป็นอุปกรณ์หลากหลายอย่างวันนี้เลยเป็นกิจกรรมเล็กๆที่บริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งร่วมกันกับผู้ร่วมสนับสนุนหลายๆกลุ่มบริษัทและอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านได้ช่วยสนับสนุนให้ประเทศไทยมีความก้าวหน้าก้าวไกลแข็งแกร่งและประกอบด้วยสิ่งดีๆเยอะๆมากขึ้นตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ลงไปที่ชายแดนก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเนี่ยเราทราบว่ามันจะต้องขาดอะไรแน่นอนว่าเราเคยทำงานในพื้นที่ตั้งคำถามว่าน้องที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยต้องการอะไรช่วงแรกเนี่ยเขาจะตอบเลยว่าอุปกรณ์ต่างๆเช่น power box เป็นเรื่องเต็นท์เป็นเรื่องเครื่องปั่นไฟแบตเตอรี่อะไรเงี้ยอะไรก็ได้ที่จะปฏิบัติงานทั้งลาดตระเวนและก็ตั้งที่แคมป์ก็ต้องขอบพระคุณไทยกรุ๊ปที่ช่วยดูแลความต้องการของทหารในพื้นที่ที่ได้แสดงความประสงค์มาคือช่องบกค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานในนี้ ก็อยากจะช่วยพี่ๆทหารที่อยู่ชายแดนนี่แหละครับ ต้องขอบคุณทางไทยกรุ๊ปนะครับเข้ามาร่วมงานช่วยสนับสนุนกองทัพที่ปกป้องประเทศของเราครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ทางไทยกรุ๊ปให้เกียรติมาร่วมงานนี้ด้วย เราช่วยกันสามัคคีกันสนับสนุนกองทัพเพื่อชาติทุกวิกฤตมีความสามัคคีเกิดขึ้นเสมอ
ขอบคุณ A ROOT by THAI GROUP ด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องทหารที่อยู่ชายแดนที่เขากำลังดูแลพวกเรากันอยู่นั่นเองนะครับ
พอรู้ว่ามีการนำเงินไปสนับสนุนทหารนะคะพอเวลามีส่วนช่วยแบบนี้ค่ะก็ดีใจมากค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะที่รายได้ส่วนหนึ่งอะค่ะได้นำไปช่วยพี่ทหารชายแดนนะคะแล้วก็ขอฝากส่งกำลังใจให้พี่ทหารด้วยค่ะ
เป็นโครงการที่ดีนะครับก็ถือว่าได้มีการแบ่งเนาะส่วนกำไรให้กับพี่ทหารที่ชายแดนนะครับ
มีแบบว่าเป็นส่วนที่ดีตรงเนี้ยเพราะว่าน่าสนใจเลยค่ะ
ใช่ครับผมเห็นด้วยเลยครับ